ต้องบอกว่าเป็นมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ต้องบอกว่าคำอธิษฐานของทีมหมอ ก็ดี ทีมพยาบาลก็ดีแม้แต่อาตมาพระธรรมทูตที่ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดไทยลุมพินีก็ดี สำเร็จ สมดังที่ได้ อธิษฐานไว้การอธิษฐานก็คือ ความตั้งใจความมุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งนั้นๆให้สำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ ยากก็ตามดีใจมากดีใจกับคน ป่วย ที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งหลายคนเนี่ยอาตมาไปเยี่ยมที่บ้านมาแล้ว เห็นสภาพบ้านของเขาแล้ว ถ้าไม่มีทีมหมอจากโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งมีท่านอาจารย์กีรติเป็นผู้นำ มาทำโครงการนี้แล้ว อาตมาว่า ลมหายใจสุดท้ายของเขาก็ไปกับความเจ็บปวดหัวเข่าไปกับความเจ็บปวดข้อเข่าดีใจแทนเขาแล้วก็ดีใจ ที่ สิ่งที่อาตมา มุ่งหวังไว้ตั้งใจไว้ ในการช่วยเหลือคนนั้นได้สำเร็จ ต้องว่าสำเร็จสมประสงค์ที่อาตมาได้ตั้งใจไว้ขอเจริญพร